สายมูเตลูต้องห้ามพลาดค่ะ หากคุณคือหนึ่งที่ศรัทธาองค์พระแม่ลักษมีมหาเทวี วันนี้เราจะขอส่งต่อ Klet ไม่ลับสำหรับการขอพรให้สำเร็จสมความปรารถนาได้เร็วทันใจขึ้นค่ะ ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์และฮินดู องค์พระแม่ลักษมี คือเทพแห่งโชคลาภ ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง ความรัก สตรีเพศ ความสวยงาม และเมตตามหานิยมค่ะ และท่านก็เป็นพระชายาของพระวิษณุหรือพระนารายณ์ซึ่งเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของศาสนาพราหมณ์และฮินดูค่ะ ที่ทำหน้าที่ในการดูแลรักษาทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ พระวิษณุมีเทวานุภาพในการขจัดเหล่าหมู่มารและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง และคอยคุ้มครองทุกชีวิตและสรรพสัตว์ บันดาลความสุขความสำเร็จสมความปรารถนาถึงคนที่ระลึกถึงท่านอยู่เสมอค่ะ และพระแม่ลักษมีก็คือพระชายาที่คอยประทานความสุขอุดมสมบูรณ์ และเป็นผู้ที่คอยอยู่เคียงข้างพระวิษณุที่อวตารไปทำทุกๆภารกิจอีกด้วยค่ะ ดังนั้นหากใครที่ขอพรวิเศษในสิ่งที่คิดที่หวังที่ปรารถนากับองค์พระแม่ลักษมีมหาเทวี อยากให้ลองมากราบสักการะบูชาที่เทวาลัยขององค์พ่อพระวิษณุย่านเสาชิงช้าของกรุงเทพมหานครดูค่ะ การโดยสารมาได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์หรือรถใต้ดิน MRT ก็ตาม ถ้ามารถไฟฟ้าใต้ดิน ให้เพื่อนๆลงที่สถานีสามยอดได้เลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเดินมาตามทางที่จะเดินไปยังวัดสุทัศน์เทพวรารามวรมหาวิหารค่ะ เทวาลัยขององค์พ่อพระวิษณุจะอยู่ใกล้กับเสาชิงช้า ใกล้ลานคนเมืองของกรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วค่ะ ทางเทวาลัยจะมีธูปและเทียนไว้บริการ จะเป็นธูปจำนวน 9 ดอก และเทียนจำนวน 1 คู่นะคะ Klet ไม่ลับสำหรับคนที่อยากขอพรวิเศษให้สำเร็จสมความปรารถนาในเร็ววัน ให้ลองเอาใบกระเพรามาถวายองค์พ่อพระวิษณุดูค่ะ สาวๆท่านไหนที่จะขอพรเรื่องความรัก เรื่องความสุขความอุดมสมบูรณ์และคู่ครอง ให้ลองมาตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรกับที่นี่ดูนะคะ พรใดที่เพื่อนๆคิดหวังปรารถนาอยากจะได้ ขอให้องค์พ่อพระวิษณุและองค์พระแม่ลักษมี ประทานพรให้สำเร็จผลสำเร็จในเร็ววันนะคะ หากเดินต่อไปอีกสักนิด เพื่อนๆจะเจอกับเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ค่ะ ที่นั่นจะเป็นที่ประทับขององค์พ่อพระนารายณ์และองค์พระแม่ลักษมีมหาเทวีอีกด้วยค่ะ ขอให้ได้พรตามที่คิดที่หวังสำเร็จสมความปรารถนาในเร็ววันนะคะ สวัสดีค่ะ